ตัดปุ๊บใช่ไหมเป็นสีเหลืองสักหน่อยมันจะเป็น
อ๋อ
สีน้ำเงินวาบขึ้นมาเลยหวานแบบยังคาค่ะทุกคน หาเห็ดแน่นอน ว้าวนี่แท้ๆนี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะทุกคนโอ้สวยแท้ ทุกคน สวยมากนี่ทุกคน3ดอกที่เราได้สวยๆเลยค่ะเห็ดระโงกเหลือง สวัสดีค่ะพบกับช่องวิวกกอกอีกเช่นเคยนะคะก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็ไอเต๋อด้วยนะคะวันนี้แอดก็พามาบุกโคกเห็ดอีกเช่นเคยค่ะทุกคน นี่ <coughs> เรามาเจอแล้วนะคะเป็นเห็ดตะไคร่นะคะ ว้าว ดอกสวยๆเลยค่ะ นี่จะเป็นเห็ดตะไคร่นะคะ งามๆค่ะแล้วก็มีหลายอย่างแล้วก็มีเห็ดแดงด้วยนะ อันนี้เป็นเห็ดแดงก่อนะคะแล้วก็เห็ดตะไคร่กับเห็ดขาวดินค่ะ ไปค่ะหากันต่อ
รอลุ้นนะครับว่าวันนี้จะหมานหรือไม่นะครับ
ใช่ค่ะ
มาครับตอนนี้ก็น้องวิวได้เพิ่มมาอีก หนึ่งดอกนะครับ นั่นก็คือ
เป็นเห็ดตะไคร่
นี่
อู้ถือว่าหมาน
นี่มาดูเห็ดนี่
เห็ดอะไร
อันนี้เห็ดอะไร
อู้ระวังปวกหาบนะอย่าให้คุณน้าเข้ามาใกล้ อู้ปวกหาบปวกหาบ
นี่
อู้ กินแล้วระวังปวกหาบเด้อ เดี๋ยวขออนุญาต
มันคือเห็ดอะไร
ดูก่อนนะ ไม่รู้อ่ะ
เหมือนจะกินได้ไหม
กลิ่นไม่โอเคเลยน่าจะกินไม่ได้
นี่
ฮะ อะไร
สองดอก
โอ้เห็ดโคนปะ
เห็ดตะไคร่หรือเปล่า เห็ดไข่หรือเปล่าแต่ว่ามัน
เดี๋ยวเราต้องดมดูก่อน ไม่ใช่
น่าจะกินได้อยู่นะ
เห็ดแล้วไม่รู้อ่ะ เห็ดตะไคร่ไม่ใช่นะ
เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนเห็ดหน้าแร่หรือเปล่า
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะคะทุกคน
ตอนนี้เราก็จะมาพร้อมกับสายฝนเลยนะทุกคน
ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร ใช่ <laughs>
ไป
ไปค่ะ
โอ้โหดอกนี้
อันนี้ เห็ดผึ้งนะคะทุกคนนี่ เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งทามหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
เวลาเราจับมันเป็นสีม่วงเห็นไหม
อ๋อฮะ
ถ้าจะเป็นเห็ดผึ้งทามนะ
อร่อยมาก
ใช่อร่อยอร่อยนี่ดูดินี่จะให้ดูนะ ที่พี่เขาบอกว่าเห็ดผึ้งคามเพราะว่าเราตัดปุ๊บใช่ไหมเป็นสีเหลืองสักหน่อยมันจะเป็น
อ๋อ
สีน้ำเงินวาบขึ้นมาเลยอันนี้เราต้องเก็บไปให้ คุณพ่อคุณแม่ดูถ้าจะทานได้นะคะ ไป
โชคดีของเราอีกแล้วนะครับ โอ้โหวันนี้มาเที่ยวป่าสองคนกับอีก หนึ่งตัวนะครับ มาเที่ยว หาเห็ด นี่ สวยมากเลย นี่ไงอยู่ในโพนอ่ะ เห็นไหม
เห็ดตะไคร้เหรอ ป้าสวยแท้ เห็ดตะไคร้ทุกคน เฮ้ยสวยจริง สวยมาก เบิ่งขาเพิ่นพุ่น ดูขานะ มันยังมีดอกเล็กๆอยู่นะนี่เห็นไหม
อือฮึ
นี่จะเป็นดอกเล็กๆเนี่ยอันนี้เราจะเก็บไว้นะ
นี่
ส่วนอันนี้เก็บได้นะ
โอ้โห ดูเหมือนว่าจะรอบโพนเลยนะ หมานอีกแล้วนะครับ ดอกเล็กเอาไว้ก่อนป่ะ
ใช่ดอกเล็กเอาไว้ก่อน มานี่แล้วค่ะทุกคน
โอ้โหงานเข้าแล้วนะครับ
เรามาเจอเห็ด
ขนาดเซียนเห็ดยังไม่รู้เลยนะว่าเห็ดอะไร
เห็ดอะไรไม่รู้ดูดิดินแตกเหอะแบบดูดิ
มีไข่ด้วย
มีไข่ด้วยมีเห็ดละงากนะ
ละงากเหรอ
ใช่อันตรายมากไม่รู้เห็ดพิษไม่ใช่ละงากเห็ดพิษแต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร
นี่
แต่นี่ทุกคน อันนี้จะเป็น ละโงกเหลืองนะแต่ว่า
แก่แล้ว
แก่แล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยให้ไปเป็นสปอร์นะคะทุกคน
เรา
ไปค่ะหากันต่อ
ตอนนี้ รู้สึกว่าจะ เจอของดีเข้าอีกแล้วนะครับ มันคือ
เห็ดตะไคร้ใหญ่
ป๊าด
นี่
ดอกใหญ่มาก
ใช่ แล้วไม่แก่นะ
สวยมากเลย
สวยดูอ่อนๆเลยนะคน ดูดิ หมานแบบยังคาค่ะทุกคน มาเห็ดดูมาแป๊บเดียวเห็ดตะไคร้จะเต็มแล้ว
มาครับมาลุ้นกันนะว่าวันนี้เราจะเจอเห็ดอะไรบ้าง
หมาน ใช่ค่ะลุ้นกันนะคะทุกคน
โอ้โห อะไรนะอะไรนะ
เห็ดตะไคร้เห็นไหมคะตะไคร้
ใส่ คือตาดีเท่าไหร่
ป้าน
นับ
1 2 3 4เด้อนี่เด้อสีดอกเด้อ
โอ้โหอยู่แถวโพนนะครับอยู่แถวโพน
อยู่แถวโพนนะ 1
บักงามเลย
2
2
3
3 4
4ทุกคน
ยังไม่หมดยังไม่หมด
นี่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  ปาด
พี่
พี่4 5 5นะคะ นี่อันนี้จะเป็น ดอกเล็กมันเห็นไหมคะนี่เราอันนี้เราจะเหลือไว้นะนี่แบบนี้นะคะ
อ๋อ อือฮึ
ไป
หากันต่อครับ
นี่ยังพี่
เอายังเหรอ
ยัง พี่ดูดอกเล็กมันเต็มเลยดูดอกโตมัน
อือหือ
เดี๋ยวกองไว้ก่อน ปึ๊บ
เท่าไหร่ดอกแล้ว
1 2 3 4 5 5 6 6 7นี่เห็นไหมดอกมันสวยมากเลยนะ
7
ดอกเล็กก็แบบยังเหลือเยอะมากทุกคน
สุดยอดนะ
พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้อ่ะแน่นอน ว้าวสมานบักยังคักไปน้อง
ทุกคนตอนนี้เรามาเจอเห็ดอีกหนึ่งชนิดนะครับ
นี่ เป็นเห็ดปวกนะคะทุกคน เพีย ขาเพิ่นยาวเถอะดิ เห็ดปวกดงนะคะ จะดอกใหญ่เนาะแต่ว่า มันมีแค่ดอกเดียวนะคะ
อือฮึ
ไปค่ะเอาไปแกงใส่กันได้อยู่ นะคะทุกคน เรามาเจอ เห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้งเข่าป่ะนี่ เมนแท้ๆนี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะทุกคนดูข้างล่างเป็นเห็ดผึ้งนะคะ หมานๆค่ะ
มาครับทุกคนหลังจากที่ เรามาหาเห็ดได้สักพักใหญ่ๆหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่า จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วเนาะ
ใช่
แล้วเราก็มาเจอเห็ดดอกนี้
ฮะ ไหน โอ้ ว้าว เพิ่งจะเจอ เห็ดละโงกเหลืองทุกคน สวยแท้ ทุกคน สวยมาก เราตามหาสิ่งนี้นะคะ มาเป็นนานสองนานนะ หาไม่เจอสักทีนะคะทุกคน มีแต่เห็ดตะไคร่นะคะเห็ดขาวดินแล้วก็เห็ดผึ้งนะคะเยอะแต่เห็ดละโงกนะคะยังไม่ออกดูดิต้นใหญ่มากดอกใหญ่มากทุกคน นี่ค่ะเราก็ หาไปเรื่อยๆนะคะก็มีเห็ดเผาะด้วยนะ โอ้หมานอยู่เด้อ ทุกคน ก็เดี๋ยวเราก็จะหาเลาะกลับบ้านนะคะทุกคน เรามาเจอเห็ดละโงกอีกแล้วดูสิ บาน เพิ่งบานเลยนะคะตอนขาเราไปหานะเราไม่เห็นนะพอขากลับมาเราเห็นค่ะ ป้าเพีย ตีนเพิ่นแหม สวยๆเลยค่ะเพิ่งบานเลยนะคะเนี่ย นี่ อึ๊บเดี๋ยว ปึ๊บ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะเอาหักจ่อย3ดอกที่เราได้นะคะเห็ดละโงก ค่ะ เห็ดเราก็ได้เยอะพอสมควรนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่คอย support คอยให้กำลังใจช่องวิวกกอกมาโดยตลอด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเต๋อด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ